ตั้งแต่วันที่เจอกัน โลกมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพลงนี้สำหรับเธอเท่านั้น ที่รัก เธอได้ยินไหม Yeah. นานแค่ไหนแล้วนะที่เราได้พบกัน วันคืนที่ผ่านมามันมีความหมายเสมอ โลกใบนี้มันวุ่นวาย แต่ฉันไม่เคยมองหาใคร นอกจากเธอที่อยู่ข้างๆฉันไม่เคยทิ้งไป อาจจะมีบางครั้งที่ฉันดูเงียบงัน ไม่ใช่ว่าไม่รัก ไม่ใช่ไม่รู้สึก แค่บางทีใจมันลึกเกินกว่าจะอธิบาย แต่ทุกลมหายใจมีแค่เธอในใจเสมอ ที่รักเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน Yeah. เป็นความฝันที่กลายเป็นจริงในทุกวัน ไม่ว่าเจออะไร สุขหรือเศร้าเราจะผ่านมันไป ขอแค่มีเธอจับมืออยู่ข้างกันตลอดไป ความธรรมดาที่มีเธออยู่ด้วยกัน แค่ตื่นมาเห็นหน้าเธอก็เติมเต็มทุกวัน เธอคือความสงบที่ฉันต้องการจากพายุฝน คือบ้านที่ฉันจะเดินกลับมาพักพิงพ้นความสับสน Yo ชีวิตจริงมันไม่ใช่นิทานที่สวยงาม มันมีรอยแผล มีวันที่เดินเซและล้มตาม แต่กูสาบานจะไม่ปล่อยมือ ไม่ว่ามึงจะจมดิ่งแค่ไหน เป็นเกราะกำบังไปได้พึ่งพิงได้เสมอไป ไม่ต้องกลัวกับอนาคตที่มันยังมืดมัว กูยืนตรงนี้ กูจะค้ำจุนไม่ให้มึงหวั่นกลัว มึงคือความจริงเพียงอย่างเดียวที่กูอยากยึดถือ คำพูดสุดท้ายกูให้เธอคนเดียว กูขอยืนยัน อาจจะมีบางครั้งที่ฉันดูเงียบงัน ไม่ใช่ว่าไม่รัก ไม่ใช่ไม่รู้สึก แค่บางทีใจมันลึกเกินกว่าจะอธิบาย แต่ทุกลมหายใจมีแค่เธอในใจเสมอ ที่รักเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน เป็นความฝันที่กลายเป็นจริงในทุกวัน ไม่ว่าเจออะไร สุขหรือเศร้าเราจะผ่านมันไป ขอแค่มีเธอจับมืออยู่ข้างกันตลอดไป Yeah. เคยเชื่อว่าความรักมันคือภาพลวงตา จนกระทั่งได้เจอเธอก็เปลี่ยนความคิดไป เธอเข้ามาเติมเต็มทุกช่องว่างในหัวใจ ให้ฉันได้รู้จักความรักที่แท้จริง Yeah. กูไม่สนหรอกว่าใครจะมองยังไง กูไม่แคร์หรอกว่าใครจะพูดอะไร มึงคือของกูและกูคือของมึงตลอดไป คำว่ารักมันอาจจะเชย แต่กูให้เธอจากใจ Yeah. ที่รักเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน เป็นความฝันที่กลายเป็นจริงในทุกวัน ไม่ว่าเจออะไร สุขหรือเศร้าเราจะผ่านมันไป ขอแค่มีเธอจับมืออยู่ข้างกันตลอดไป ที่รักของฉัน ขอแค่มีเธอตลอดไป